ทำไมวันนี้ร้อนจังเนี่ยเหงื่อบนตัวไหลเหมือนน้ำฝนเลยเนี่ย
โอ้ยแกนี่ปากเสียจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วแกจะพูดให้ฝนตกทำไมดูนี่สิฝนที่ไหน
ไม่ใช่ฉันสักหน่อย นี่มันคือน้ำจากเรือมังกรไม่รู้หรอ
ใช่แล้วใกล้ถึงเทศกาลไหว้บะจ่างแล้ว
ใช่แล้วใกล้ถึงเทศกาลไหว้บะจ่างแล้วมันกลิ่นหอมของขนมบะจ่างก็มาแล้วสิ
ฮัลโหลคนเรือสามารถเข้าไปหลบฝนในเรือคุณได้ไหม
เข้ามานี่เร็วสิ หนุ่มน้อยสามคน ออกจากบ้านไม่ได้พกร่มล่ะ ช่วงก่อนและหลังเทศกาลไหว้บะจ่างช่วงนี้ฝนตกเป็นระยะในการแข่งเรือมังกร
น้ำเรือมังกรคืออะไรเหรอครับ
สมัยโบราณมีคำพูดที่ว่า คนที่ไม่รู้จักน้ำเรือมังกรก็เหมือนหัวเราะนางฟ้า ฮ่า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  ที่พูดถึงก็คือช่วงเทศกาลบะจ่างในทุกๆปี ทางตอนใต้มักจะฝนตกหนักอยู่บ่อยๆ เด็กๆที่ไม่เข้าใจก็มักคิดว่าเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เทน้ำตัวเองที่ใช้อาบ ก็เหมือนไงไงที่ไม่ฉลาด ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้อนายสิที่ไม่ฉลาด
โอ้โหโหโหเอ๊ะฝนหยุดตกแล้ว ผู้โดยสารน้อยสามท่าน เด็กๆอยากไปดูการแข่งพายเรือมังกรไหมถ้าไปดูตอนนี้กำลังพอดีเลย
ได้ค่ะ งั้นรบกวนคุณลุงด้วยนะคะ
ลุงไม่ได้ดูแข่งเรือนานแล้วงั้นเลยพวกเราไปกันเลย
เอ๊ะเสี่ยวฟู่ทำไมพอถึงเทศกาลไหว้บะจ่างในทุกปีต้องมีการแข่งเรือมังกรด้วย
นายไม่รู้ละสิ นายรู้จักแต่เรื่องกิน ฉันจะเล่าความเป็นมาของเทศกาลไหว้บะจ่างให้ฟัง นายตั้งใจฟังให้ดีๆนะ
ได้สิงั้นนายก็แสดงให้ฉันดูเลย
พูดถึงการแข่งพายเรือมังกร ต้องย้อนกลับไป 2,000 กว่าปีที่แล้ว ต้องเริ่มจากมีคนคนหนึ่งชื่อว่าชีเหวียน ณ เวลานั้นประเทศจีนของพวกเราได้แบ่งเป็นเมืองเล็กๆหลายเมือง มีหลายๆเมืองที่ชอบออกรบเพราะอยากได้ประเทศอื่นๆมาเป็นเมืองขึ้นของตัวเอง ท้ายที่สุดรวมเป็นเมืองจีนเป็นหนึ่ง ในตอนนั้นรบกันอย่างดุเดือดมากสองเมืองคือชูเมิ่งและชิง ชีหยวนก็เป็นขุนนางชั้นสูง ชีหยวนคือขุนนางของแคว้นฉูไงล่ะ เพราะว่าสูงส่งและมีเกียรติยังไงล่ะชีหยวนอายุ 20-21 ก็สอบข้าราชการสูงศักดิ์ได้แล้ว เขารักชูเมิ่งมาก ความฝันสูงสุดคืออยากให้เมืองตัวเองมีอำนาจมากที่สุดในประเทศ รวมประเทศจีนเป็นหนึ่ง กษัตริย์ให้ความสำคัญกับชูหยวนเป็นพิเศษ เขาสร้างกฎหมายใหม่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาเมืองชูเมิ่งก็ไม่เหมือนเดิมต่อไป แต่ทว่ามีบางกลุ่มกลับไม่พอใจมากกฎหมายใหม่ทำให้พวกเขาใช้อำนาจเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ ที่อยากจะทำอะไรก็ทำเลย จากนั้นพวกเขาก็ใส่ร้ายชูหยวนให้กษัตริย์ฟังบ่อยๆว่าชูหยวนอันนั้นไม่ดีอันโน้นก็ไม่ดี พอนานวันเข้ากษัตริย์ก็เริ่มคิดว่าชูหยวนไม่ดีจริงๆ ในที่สุดกษัตริย์ที่หูเบาก็ได้ออกคำสั่งให้ชูหยวนไปที่ที่ห่างไกล ต่อไปนี้ข้าจะไม่ฟังอะไรชีหยวนอีก หลังจากที่ชูหยวนไปกษัตริย์ก็ฟังคำขุนนางมากขึ้นและได้ตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้งทำให้เมืองชูเหมิงอ่อนแอกว่าเมืองฉินขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานั้นเองกษัตริย์ก็อยากนำชูหยวนกลับมา ถึงแม้ว่าชูหยวนจะกลับมาแล้วแต่กษัตริย์ก็ไม่ฟังคำพูดของชูหยวนอยู่ดี และยังฟังคำพูดของขุนนางเดิม ชูหยวนโกรธมากเขารู้เจตนาของขุนนางพวกนั้น
ฮึ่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 
พวกเขาไม่อยากใช้หวังให้เมืองชูเมิ่งดีขึ้น แต่หวังให้ตัวเองอยู่อย่างสบายขึ้นต่างหาก พวกเขายังวางแผนว่าหากชูเมืองล่มละลายก็จะไปใช้ชีวิตที่เมืองอื่นโดยไม่สนว่าเมืองชูเมิ่งจะเป็นตายร้ายดียังไง
ไม่นะไม่
มีแค่ชูหยวนที่รักเมืองชูเมิ่งจริงๆ แต่ว่ากษัตริย์กลับแยกคนดีคนเลวไม่ออก
ฮึ่ฮึ่ฮึ่
ในที่สุดเวลาผ่านไปไม่นาน ชูหยวนก็ต้องออกจากวังอีกครั้งไปที่ที่ไกลจากวัง เวลาผ่านไปเมืองชูเมิ่งแย่ลงทุกวัน มีวันหนึ่งเขาได้รับข่าวร้ายที่สุด
กษัตริย์เมืองชุมมั่งฉินฆ่าตายแล้ว
สิ่งที่ชีหยวนภาคภูมิใจที่สุดในเวลาสถานที่เจริญรุ่งเรืองและคึกคัก ตอนนี้ได้กลายเป็นเมืองที่เหลือเพียงเสียงร้องไห้ไปแล้ว ประชาชนสูญเสียประเทศของตนไป บ้านก็ไม่มี ทำได้เพียงหนีไปตลอดทาง ทนทุกข์ทรมานจนสุดท้ายประเทศล่มสลายแล้ว ความหวังสุดท้ายในใจชีหยวนพังทลายแล้ว ในวันที่ 5 เดือน 5 คือวันไหว้บะจ่าง เขาได้มาที่แม่น้ำและมองไปยังแม่น้ำอย่างไม่มีความหวัง แต่ในเวลานั้นเองมีคนตกปลาพายเรือเข้ามาตรงข้างหน้าของชีหยวน อ้าวหนุ่มแกมาทำอะไรตรงนี้ เขาถาม คุณไม่ใช่คนจากวังหลวงเหรอ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ ชูหยวนตอบ เพราะฉันไม่อยากเป็นคนเลวเหมือนพวกนั้น พูดอะไรกษัตริย์ก็ฟัง ดังนั้นฉันจึงถูกละทิ้งหน้าที่ คนตกปลาถามต่อ ทำไมคุณไม่เปลี่ยนตัวเองล่ะ ก็เป็นคนแบบพวกนั้นสิ พอชูหยวนได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับ ฮึม ต่อไปฉันจะอยู่ข้างล่างของแม่น้ำแห่งนี้ ต่อจะให้เป็นอาหารปลาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนคนพวกนั้นเด็ดขาด หลังจากนั้นชีหยวนยกก้อนหินมาพร้อมกระโดดลงไปในแม่น้ำโดยไม่ลังเล และชีหยวนก็ได้อยู่ใต้แม่น้ำเหลหลัวเจียงตลอดไป หลังจากที่ประชาชนรู้เข้าก็ได้พายเรือที่แม่น้ำเพื่อหาชีหยวน หวังว่าจะมาช่วยชีหยวนขึ้นจากแม่น้ำ หลังจากหายังไงก็หาไม่เจอ ทุกคนจึงโยนข้าวปั้นลงไปในน้ำหวังให้ปลากินข้าวปั้นจนอิ่มและไม่ทำร้ายร่างกายชีหยวน ต่อมาไม่นานทุกคนก็ได้ตัดสินใจพอถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาก็จะมีเทศกาลไหว้บะจ่างและยังเป็นวันที่ชีหยวนได้จากไป ทุกคนก็ร่วมแข่งเรือมังกรและกินเกี๊ยวกัน เพื่อแสดงความเคารพและความคิดถึงต่อชีหยวน
โอ้เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ความรักที่ชีหยวนมีต่อชาติมันน่าซึ้งใจมากๆ เอ๊ะ พี่ๆ ฉันคิดว่านายเล่าเรื่องได้ดีเลยนะ เล่าได้เหมือนคนที่อยู่ในสถานการณ์จริง
ใช่ไงล่ะ ฉันอยากเป็นนักเล่าอันดับหนึ่ง
ชมไม่ได้เลยจริงๆ แค่ชมก็เริ่มขี้โม้แล้ว
มาแล้ว เทศกาลไหว้บะจ่าง กินบะจ่าง ดูการแข่งเรือมังกรและแขวนถุงสมุนไพร หวังว่าเด็กๆจะปลอดภัยปราศจากโรคภัยร่างกายแข็งแรง
คุณลุงช่างเป็นคนดีจริงๆ ยังให้ขนมบะจ่างพวกเราด้วย เย้
พวกคุณรู้ไหมว่าทำไมเทศกาลไหว้บะจ่างต้องแขวนถุงหอมสมุนไพร
ไม่รู้
ฉันจะบอกพวกนายให้ฟังนะ อ้ายเฉาคือสมุนไพรที่ดีมาก มันเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์ พอยุงได้กลิ่นมันก็ไม่อยากเข้าใกล้ ดังนั้นพอเอาอ้ายเฉามาไว้ใกล้ตัวก็จะไม่มียุงบินมากัด ยังมีคนบอกว่าอ้ายเฉายังขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากคนป่วยได้ด้วย พอถึงเทศกาลไหว้บะจ่าง คนโบราณก็มักนำถุงหอมมาแขวนไว้หน้าบ้านและยังทำความสะอาดบ้านด้วย แบบนี้ก็ไม่ป่วยแล้วใช่ไหมล่ะ
หอมดีจริงๆด้วย
เด็กๆมาดูนี่เร็ว การแข่งขันพายเรือมังกรเริ่มขึ้นแล้ว
เย้สู้ๆเจียโยสู้ๆ
เฮ้ยตูตูนายอย่ากระโดดสิ